มาดูปลาน้ำจืดกันบ้างครับ ปลาน้ำจืดถามว่ามีอะไรบ้างครับ มีปลาชะโด ชะโดวันนี้จะตัวเล็กกว่าวันก่อนๆนะ เอาไปปล่อยขุนเลี้ยงในบ่อตกปลาแป๊บเดียวโตครับ มันกินปลาเล็กๆก่อนช่วงแรกนะครับ ตอนหลังเป็นปลาที่ฮุบไล่เหยื่อเก่งมาก อันนี้ปลาแรดเผือกไซส์สิบตัวครับ ตาดำ ต่อมาไซส์ใหญ่ขึ้นมานะ สี่ตัว แล้วก็มีปลาแบบคูแดง หน้าตาเหมือนปลาจาระเม็ดทุกอย่าง ปิรันย่าเมืองไทย นี่หมอชุมพร